การเรียนการสอนด้านวิชาชีพ จะเป็นสิ่งจำเป็นและเป็นประโยชน์ต่อจังหวัดชายแดนภาคใต้และประเทศไทยอย่างยิ่งครับ โดยเฉพาะในเรื่องของสาขาอาชีพต่างๆที่มีความหลากหลายจะสามารถสร้างรายได้ให้กับ พี่น้องประชาชนได้มากขึ้นและสามารถนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี การอาชีวศึกษาสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอยู่ 18 สถาบัน มีตั้งแต่ สาขาด้านช่างอิเล็กทรอนิกส์ช่างอุตสาหกรรมช่างไม้ครุภัณฑ์ ช่างปูนช่างเชื่อมทุกสาขาช่างนะครับ สามารถที่จะรองรับปริมาณนักเรียนได้ จำนวนมากทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันก็ขอเรียนว่า ในนักเรียน100 คนที่สำเร็จการศึกษาจากการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยยังเข้ามาเรียนในสถาบันอาชีวศึกษาของเรายังน้อยอยู่ ฉะนั้นแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการ จึงมีนโยบายที่จะให้เพิ่มปริมาณนักเรียนให้มากขึ้น ให้บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองมีความมั่นใจว่า ลูกหลานของเราถ้าหากเรียน ทางด้านวิชาชีพแล้วจะสามารถออกไปสู่สังคมและประกอบอาชีพได้ ฉะนั้นการขยายโอกาสในการเรียนด้านอาชีพจะมีทั้งในวิทยาลัยสังกัดของอาชีวศึกษา และจะไปทำความตกลง ทำงานร่วมกันกับโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม ซึ่งบรรดาผู้อำนวยการโรงเรียนหรือโต๊ะครูเหล่านั้นเนี่ยก็มีความยินดีอย่างยิ่งขณะนี้ทางอาชีวศึกษาทุกแห่ง ได้ ดำเนินการไปแล้วนอกจากนั้นสถาบันการอาชีวศึกษาภาคใต้ ยังมีแนวทางที่จะผลิตบัณฑิตในระดับปริญญาตรีนะครับ ซึ่งจะมีวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เป็นศูนย์กลางที่นั่นเชื่อมโยงไปยังวิทยาลัยต่างๆใน จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านทั้ง พ่อแม่ผู้ปกครองก็คือการทำความร่วมมือตกลงกับประเทศมาเลเซียอินโดนีเซีย และสิงคโปร์ในด้านการเรียนวิชาชีพ ขณะนี้ได้มีความร่วมมือแลกเปลี่ยนทางด้านอาจารย์และนักเรียนนักศึกษากันแล้ว ในปีการศึกษา 2557 เนี้ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนที่มีปริมาณมากขึ้น เป็นการทำงานร่วมกันเพื่อรองรับประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นใหม่นี้ฉะนั้น ภาพอนาคตของนักศึกษาอาชีวศึกษาของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาและสตูลเนี่ยนอกจากเขามีความสามารถทางด้านวิชาชีพแล้วยังมีความสามารถ ด้านภาษา อังกฤษภาษามลายู และภาษาจีนภาษาอื่นๆควบคู่ไปด้วย ในขณะเดียวกันความเป็นพิเศษ สำหรับ พี่น้องมุสลิม ในวิทยาลัยสังกัดของอาชีวศึกษาก็จะมีอิสลามศึกษา สอนควบคู่ไปด้วยเด็กก็สามารถเรียนรู้อิสลามศึกษาและปฏิบัติในชีวิตประจำวันตลอดเวลาโดยวิทยาลัยจะให้บริการสิ่งเหล่านี้ สำหรับเด็กที่นับถือศาสนาพุทธก็จะมีการเรียนพระพุทธศาสนานะครับผมเชื่อว่าการเรียนกับอาชีวศึกษา ในแนวทางของกระทรวงศึกษาธิการนี้ส่งเสริมทั้งความรู้สามัญความรู้ด้านวิชาชีพ มีการทดสอบทักษะวิชาชีพนะครับและมีความรู้ภาษาและศาสนาควบคู่กันไปครับ
แล้วตลาดรองรับ แรงงานของ ชีวะนะครับ
ตลาดแรงงานของอาชีวศึกษาขณะนี้ตลาดที่1ก็คือตลาดภายในประเทศ การพัฒนาประเทศของเราแม้ว่าจะมีอุปสรรค ในด้านอื่นๆบ้างแต่ในขณะเดียวกัน การขยายตัวทางเศรษฐกิจก็ยังมีมากอยู่เป็นลำดับ ฉะนั้นการต้องการกำลังแรงงาน ระดับกลางและระดับสูงก็ยังต้องการมากนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านช่างด้านอุตสาหกรรมด้านอิเล็กทรอนิกส์ด้านบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวและบริการนะครับ ตลาดที่2ก็คือตลาดต่างประเทศ ผมถึงเรียนว่าเราจะต้องฝึกด้านภาษา แรงงานในต่างประเทศนั้นไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่มาก แม้กระทั่งตลาดในประเทศจีน ซึ่งเป็นตลาดที่มีขนาดใหญ่ก็ยังต้องการกำลังคนจากอาชีวศึกษาของประเทศไทยไปด้วยครับ